ใช่ก็มีทั้งหมดที่หนูบอกเลย แล้วก็มีมีเกริ่นเรื่องโปรเจกต์นี้ด้วยว่าแบบว่าหนูสนใจไหมที่จะมาเล่นเป็นแบบ
เออ อ่า
ยังบอกไม่ได้ว่า
เออ
เออ
<laughs> ก็นะคะก็เป็นชื่อว่า VampTheSeries ใช่ค่ะ
เออ
ก็ใช่ก็เก็บโปรเจกต์นี้มานานเหมือนกันนะคะ
อ่ามันอึดอัดไหมกับการที่อธิบายไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่า
ใช่อยากอธิบายมาก แต่ว่าแบบว่าคิดว่าโอเค เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้เลย
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงสาวบกกับ
เออ
พี่ไม้เนี่ยเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกหนูก็แบบเอ๊ะใครใครใครเอ๊ะเพราะว่าอาจจะเยอะมีเยอะมีเยอะอยู่ค่ะ
เออ เออ
หมายถึงหมายถึง
เฮ้ยหมายถึงพี่ไม้
พี่ไมค์เขามีเยอะเหรอ
ไม่ ใช่หมายถึงชื่อนี้
อ๋
โอเค
ใช
อ
โอ่เค
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่า
เออ
เออแต่ว่าพอว่าพอมันมาถึงหนูเยอะๆหนูก็เลยแบบว่าเอออยากอยากพูดอะอยากพูดว่าจริงๆนะมันมันมี
เออ ไม่ใช่นะ มันงานนะ
มันมีงานนะ
เออ
เออ
แต่จริงๆอะก็เป็นพี่น้องกันที่สนิทค่ะที่คอยแบบว่าไปเล่นไอซ์สเกตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
หรือว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นบิวกิน บอกเหมือนกัน
หรือว่าใช่เอ้
อ้าว
เฮ้ยเอา
ยเอ้ยเอ้ย
เออที่จริงพอมันเกิดการพอคนชูดมาที่เราเราได้คุยที่มันไหมว่ามันจะยังไงหรือมันจะต้องเก็บงำความลับตลอดไป
เออ
ไม่ก็บอกว่า เราก็พูดเลยว่าโอเคก็เป็นพี่น้องกันจริง ๆค่ะก็แบบว่าเราอยู่กันในกลุ่มของเราอยู่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
เออ
อย่างตอนนั้นมันมีข่าวเราไปไหมคนจับตามองเรามา
เออ
อืม นิดหน่อย นิดหน่อย
เออ
แต่ก็พูดตอนนั้นพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
แต่ตอนนี้พูดได้
เออ
เออแล้วพอได้มาร่วมงานใช่ไหมจริงเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่เขาเก่งค่ะ เก่งมากเป็นนักแสดงที่เก่งแบบ ที่เขาเคยไปฮอลลีวูดมาด้วยเรารู้สึกว่า
อืม
เราก็อยากไปตรงนั้นด้วย ก็เคยปรึกษาว่าทำไงถึงไปตรงนั้น
เออ
แล้วเขาก็คอยแบบว่าให้โอกาสตลอดเวลาค่ะก็
แล้วเห็นความทุ่มเทของเขาไหมโปรเจกต์ของเขาคือแบบทุ่มเทสุดๆทุ่มทำทุกอย่าง
มากๆวันนั้นหนูไปถ่าย pilot นะคะเขาทำทุกอย่างทุกอย่างเลยแบบว่า
เออ เออ
อืม
เขาอยู่หน้ามอตลอดเวลาแล้วเขาก็จะเดินมาบีบว่าจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืมอืม
เออ
พอหนูต้องมีเลือดใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่เลือดทำอะไรด้วยนะเลือดตรงนี้หยดตรงนี้ตรงนี้เขาทำเองหมดเลยค่ะ
อืมไอ้ทำเองนี่คือเขาอยากลงทำเองหรือเขาเซ็ตงบ
เก่งมากค่ะ
ถามเขาไหม
หนูถาม
เออ
เออ
ที่เขาบอกว่าเป็น tactic ที่เรียนมาจากตอนที่ไปเมืองนอก เวลา
อ๋อ
รีบก็ทำแบบนี้ใช่
อ่า
เพราะว่าวันนั้นจริง ๆ หนูมีเวลาถ่าย ไม่เยอะ
อ่า
เพราะว่าหนูติดคิวเยอะมากๆๆๆแต่ก็อยากมาแจมนิดนึงใน
อ่า
เออ
pilot ใช่ก็เลย
ก็คือเรียกว่าพอรีบปุ๊บพี่ไมค์ต้องลงมือเองเลย
ลงมือเองเลย
แต่เขาทำให้ทุกคนเลย
เออ
โอ
ค่ะ ใช่ใช่
้
จริงๆบทเนื้อเนื้อหาเขาให้มาขั้นต้นให้เราเป็นอะไร
โอ้เอ่อ
พูดได้ไหมเนี่ย
มันมันพูดได้ไหมมันมี spoil
พูดได้ไหมเนี่ย
หรือว่ามันยังมาไม่ครบหน้า
ไหม เออ
เอ่อ จริงๆ หนูว่าครบรสค่ะ
เอ
โอเค
ครบรสใช่เป็นเรื่องราวที่น่ารักแล้วก็น่าติดตาม
อ เออ
อ่า
เพราะว่าเป็นเป็นบทที่หนูอยากเล่นมานาน
อ่า
มากๆแล้วติดตามเหมือนที่หนูพูดอะแบบ Vampire Diary Twilight อะไรอย่างเงี้ยชอบมากแบบว่า
เออ อืม
โอ้เมื่อไหร่ไทยจะมีเมื่อไหร่ไทยจะมีอ่ะใช่
อืมจริงๆแวมไพร์ของเรามันต้องเป็นเวอร์ชันแบบไหนแบบ
สวย
สวยๆเท่ๆแบบ
สตรเออ
สายตาเราได้ใช่ไหมดูสายตาเราดิ
ได้ไหมอ่ะ
เออ
ได้ อ่ะ
น่ากลัวเออ
เอ้า
จริงๆพอมาจริงๆพอมาอยู่รวมกันความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างเพราะคิวแต่ละคนก็คือ
แต่ว่าเรา เทปทั้งนั้น
โอ้ทุกคนเก่งมากจริงๆตอนแรกก็กดดัน เพราะว่าเหมือนที่หนูบอกว่าเวลาหนูหนูน้อย แล้วแต่ละซีนที่วันวันนั้นอ่ะพี่เขาวางให้หนูเล่นแบบว่าเออกรี๊ด
อ่ะ
แล้วร้องไห้
อืม
ตอนนั้นเลยต้องทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้แบบเนี้ยเอ๊ะ
เออ
หนูบอกว่าพี่หนูจะทำได้หรือเปล่า พี่เขาก็บีบให้ฟังหนูทำสมาธิแป๊บหนึ่ง action โอเคได้เลย
แต่เขาชื่นชมเราว่า one shot The Miracle
เบคกี้ one take ใช่หนูแบบว่าจริงเหรอพี่พี่แค่แบบอวยหรือเปล่า
เออ เออ
พี่เขาบอกว่าจริงๆ ทุกคนชื่นชมหนูมากก็แบบว่าตอนที่หนูกลับแล้วอะทุกคนบอกว่าโอ้เด็กสมัยนี้เก่งมากๆแบบแป๊บเดียวทำงานแป๊บเดียวเราก็ตั้งใจมากๆเลยก็โอ้ขอบคุณค่ะก็เป็นกำลังใจ
อืม เออ เออ
อีกเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งเก่งเลย รู้สึกว่าต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
จริงๆมันสับสนของเราสามเรื่องสามแบบสามสไตล์
สามเรื่องสามรส
คนละโลกเลยนะสามเรื่องสามคนละโลก
แล้วตอนเนี้ย
สนุกดีค่ะ
หมดเลยนะ
รู้สึกว่านี่แหละค่ะนักแสดง
เออ
นี่แหละค่ะนักแสดงที่ต้องไปลองหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ แบบ แล้วก็ เราจะได้เติบโตค่ะ เพราะว่าถ้าเราห่างหายจากกล้องนานอะเรากลับมาเราก็จะถือกล้องเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ
อย่างเรื่องนี้มันแตกต่างกับสองเรื่องที่เราแสดงยังไงบ้าง
โอ้เอ่อ ยูเรนัสก็ได้ได้ดู trailer ไหมคะก็ค่อนข้างแบบว่า
อ่า ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ล้ำ
เอา
อวกาศแล้วก็
โหดพอสมควรเลย
ก็คือคนละโลกหมดเลยอ่ะ
คนละโลก
ใช่ แต่ก็จริงๆต้องขอบคุณยูเรนัสกับปินทักนะ มันทำให้หนูแบบว่าได้รับ เทคนิคการแสดงหลาย ๆ แบบใหม่มาก ๆ ค่ะ ซึ่งหนูก็เอามาใช้ในวันนั้นที่ถ่าย pilot ด้วย
อ่ะ
ใช่ แต่ก่อนจะเป็นคนที่กังวลกับการร้องไห้แต่ตอนนี้แค่แค่อินกับตัวละครอ่ะก็ก็มาแล้วค่ะใช่
อืม แต่ว่าการแบบแสดงก็แบบ ทุกคนชื่นชมเนาะ
เออก็ก็ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆก็จะคอยพัฒนาพัฒนาตลอดค่ะ
เอออ่ะพูดถึงเรื่องที่เราได้ไปสร้างแบบว่า
อะไรนะคะ
มูลค่า แบรนด์ต่างๆแบบว่า
เขาชื่นชม
เขาชื่นชม
ที่พอเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย
พอเราไปออกงาน
หลายคนก็ตีว่าเราก็แบบว่า
เออ
อ๋อ
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ต่างๆที่เราไปร่วมงานนะเออ
อ๋ อ โอ้ไม่คิดว่าจะเห็นชื่อตัวเองตรงนั้น
เออ
จริง ๆ เวลาเห็นพี่ๆรุ่นพี่อะไปเมืองนอกแล้วเขาคอยมีแบบ
อืม อืม
พี เอ็ม บี อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะคอยดูว่า
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
อืม
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วพอมีมาตัวเองคือแบบโอ้โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วพอมันเกิดขึ้นกับเบ็คกี้มันเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องทำให้ดีกว่ารอบที่ไป
อืม เออ
ใช่แต่ว่าก็จะเป็นคนที่ทำการบ้านหนักเสมอเลยลุคหน้าผมทุกอย่างเลย
อ่า เออ แสดงว่าในในทุกๆครั้งที่ไปปรากฏตัว
ค่ะ
ที่ต่างประเทศที่อะไรเราก็ทำกันบ้านเยอะมาก
ใช่จริงๆ ไม่ใช่แค่ที่ต่างประเทศค่ะที่ที่ไทยอีเวนต์เล็กน้อยอะไรเงี้ยหนูก็จะคอยแบบว่า
เออเออ ที่ไทย อืม
โอเค โจทย์ของวันนี้สีที่ใส่หน้าผมเป็นยังไง
อืม
คือหนูรู้สึกว่าเราต้องให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอด
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ทุ่มทุกลุกแสดงว่าทุกลุกผ่านผ่านการพูฟมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่หนูก็จะคอยดูใน
เออ
Pinterest ว่าเอ้ยอันนี้เออทรงผมอันนี้เมคอัพอันนี้ใช่
เออ และภูมิใจนะเมื่อเขากล่าวถึงเบ็คกี้แบบว่าไปสร้างมูลค่าเขาแล้ว
ใช่ภูมิใจมากแบบว่าแต่จริงๆอะหนูต้องขอบคุณแฟนๆที่อดหลับอดนอน
เออ
แบบว่าหนูหนูรับรู้ว่าเขาตั้งใจเล่นเทรนด์ตั้งใจแท็กแบรนด์ต่างๆ
เออ
แบบว่า
เขาช่วยเธอเต็มที่มากเออ
ใช่แบบเขาไม่นอนเลยแล้วหนูโอ้โหแบบใจ
เออ
เขาทำโซนคนละไทม์เนาะ
ค่ะ ใช่ <laughs> แบบว่าวันนั้นหนูเดินพรมตอนประมาณสามทุ่ม
อืม
ที่ไทยก็น่าจะประมาณตีสอง
ที่สองโอ
ก็ยังไม่นอนค่ะ
้
แต่เขาก็ไม่นอนไง
แล้วรอดูดูหนูหนึ่งวิ
เทรน หลอกหลอกไม่นอน
โอ้
ใช่น่ารักมากค่ะ
เออ
นะ
โอเคไหมโอเค
โอเคไหม โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบ
ะ